สวัสดีครับทุกๆคนครับ และวันนี้นะครับพวกเรานะครับ ก็มาอยู่กับครูกายอีกแล้วนะครับ อุ๊ย วันนี้แต่งตัวพิเศษมากเลยอะหนูเป็นใครครับเนี่ย
น้องสมายในธีมฮาโลวีนครับ
โอ้โห การที่สมายเนี่ยแต่งตัวเป็นชุดฮาโลวีนแบบนี้นะครับ จะต้องมีอะไรที่พิเศษสำหรับวันนี้แน่นอน หรือว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเข้ากับธีมฮาโลวีนแน่นอนใช่ไหม
ใช่เลยครับ แค่ดูหน้ากล่องก็รู้แล้วนะครับ
ใช่รู้เลยรู้เลย เพราะว่ากล่องข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าเกี่ยวกับฮาโลวีนแน่นอน เพราะว่านี่เป็นค้างคาวตัวเริ่มเลย และนี่ก็คือ Dx เข็มขัดมาสไรเดอร์คิบะนะครับ หรือว่าคิแบทรุ่นที่สอง สองหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
ขอใช้สูตรเดิมเลยครับ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ
จ้ะตามสูตรตามสูตร ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยตามสูตรพวกเราจริงๆ เน้นเล่นไม่เน้นรู้อะพวกเราอะ อ่า ซึ่งกล่องนี้นะครับ เราก็ได้มาแบบมือสองเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่ากล่องนี้ก็ปล่อยมาค่อนข้างนานแล้ว กี่ปีแล้วน่ะสิบกว่าปี เยอะเยอะกว่านั้นอีกนะ คิดว่าเยอะกว่านั้นสิบกว่าปีเลย นั่นหมายความว่ากล่องนี้ก็แบบว่าน่าจะเก่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเด็ดมันมาได้ อ่า จริงๆแล้วว่าจะสู้กันสองอย่างนะ ระหว่างเบลดกับคิบะว่าจะเอาอะไรมากกว่ากัน แต่คราวนี้คิบะรู้สึกว่าจะง่ายกว่า เพราะว่าตอนนี้นะครับเบลดไม่มีใครปล่อยเลยของ Dx อ่า เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะไปตามหาในพวก Shopee อ่ะ มันจะมีพวก อะไรอ่ะ แค่ Legend กับ ซี เอส เอ็ม ซึ่งอันนั้นอ่ะเราไม่คิดจะเก็บอยู่แล้ว เราคิดจะเก็บแค่ Dx เท่านั้นนะครับ อ่า ก็เลยได้มากล่องนี้เลยคิบะก่อนสุดท้าย อ่ะ นี่กล่องมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีหน้าตาคิบะเนาะ เป็นรุ่น อ่า original ของมันนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ นี่นกหวีดนกหวีดนกหวีด whistle ตรงนี้ อ่า มีการูรูบัชเชอร์ด็อกก้า มี นี่ ทาสลอส ไม่ใช่ อันนี้สีเหลืองเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจเนาะไม่เนาะ เดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวก็รู้เองอะใช่ป่ะ
ก็เหมือนเดิมเลยครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ
ตามสูตรอีกแก <laughs> เอะอะให้คอมเมนต์ตลอดเลยอะจะเอายอดคอมเมนต์เหรอ อ่ะ มีอะไรอะแคสเซิลโดรัน มีเวกัพอ่า ประมาณนั้น ส่วนสีเหลืองนี่คือแบบว่าตามสูตรตามสูตรเขาขอมา อ่า นี่ด้านข้างเป็นอย่างนี้ มันก็จะเยินๆหน่อยนะพวกเรา มีเข็มขัดตรงนี้ แล้วก็มีตัวที่เป็นคิบะที่กำลัง อ่า ไรเดอร์คิกแบบเวกัพอยู่ แล้วก็ ข้างๆข้างๆนี้ก็จะเป็นประกอบเข็มขัดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวคิบะแต่ละร่าง อ่าส่วนด้านหลังนี่มันเห็นไหมมันจะเยินนิดนึง ด้านหลังนะครับก็จะมีพวกวิธีการเล่นนะครับแล้วก็ มีอะไรกัน วิธีการให้แบบว่ามันมากัดมือเราอะเออให้คีแบทมากัดมือเรามันจะดังตอนไหนเลยอย่างเงี้ยแต่คราวเนี้ยสมาย สมายจะให้ คีแบทอะกัดมือครูหรือกัดมือหนู
ยังไงก็ได้เลยครับ
แล้วแต่ครูเลยเหรออ่ะก็ได้ก็ได้ งั้นพวกเราครับ พร้อมที่จะไปเจอเข็มขัดคิบะตัวจริงหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ตอบก่อนคนแรกเสมอเลยอะพร้อมแล้วครับอ่าโอเคสงสัยอยากเล่นแล้วเนาะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นเข็มขัดตัวจริงกันเลย เย่ และนี่ก็คือหน้าตาที่แท้จริงนะครับของเข็มขัดคิบะนะครับนี่มีครบเลยมีนกหวีดครบแล้วตอนแรกอะรีวิวไม่ได้เพราะว่าขาดนี่ตัว Wake Up ตรงนี้อันเดียวเลยนี่เดี๋ยวทุกคนดู มีอันเนี้ยที่ขาดอยู่นี่เป็นตัว Wake Up ในที่สุดเราก็หามาครบจนได้นะครับอ่าประมาณนี้เลยแล้วก็ถืออะไรอยู่อ่ะไม้
ถือคุณค้างคาวคีแบทครับ
คุณคีแบทใช่ตัวเริ่มเลยเป็นอ่าค้างคาวประจำตัวของมาสไรเดอร์คิบะนะครับก็ จริงๆแล้วมันต้องใช้เข็มขัด หลังจากที่อ่า ให้คีแบทมันกัดมือก่อนเนาะเข็มขัดมันถึงจะโผล่แต่ว่าตอนนี้นี่คือแบบว่าเราไม่ได้มีเอฟเฟกต์นั้นไง ใช่ไหมไมค์
ก็ทำได้แค่กัดแบบทิพย์ๆไปก่อนนะครับ
เอากัดทิปเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอยืมไปนะขอยืมคุณคีแบทหน่อยนี่นี่คือคีแบทของเรานะครับหน้าตาสวยมากเหมือนแบบมือหนึ่งเลยเนี่ยสวยจริงๆเลยอ่ะนี่ตอนที่มันบินนะก็คือแบบว่าเขาจะกางปีกค้างคาวก่อน นี่ค้างคาวปุ๊บ บินก่อนบินก่อนแต่ว่าพอมองด้านหลังอ่ะเอ้ยอันนี้เพิ่งสังเกตนะ ลองสังเกตด้านหลังสิ มันเหมือนอะไรพวกเรา สมัยมันเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนตราสัญลักษณ์ของแบทแมนเลยครับ
ใช่สัญลักษณ์แบทแมนเออจริงด้วย เหมือนสัญลักษณ์แบทแมนเลยใช่ใช่ อ่ะส่วนนกหวีดตรงนี้นี่เราจะไม่หมุนมาให้ดูเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นทีละอันในวันนี้กันเลยเนาะไมค์เนาะ
จัดไปตามนั้นเลยครับ
อาจัดไปครับนี่เราใส่ถ่านมาแล้วเดี๋ยวเรากดสวิตช์ดูนะหนึ่งสองสามคีแบท อ่ามีเสียงของคุณคีแบทด้วยแต่คราวนี้นะครับถ้าเรากดหนึ่งทีมันจะอย่างนี้ อ่ามีเสียงอื่นเรากดทีไหม นี่เฮ้ยมีเสียงอื่นด้วยเหรออีกที เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงซ่อนอยู่เยอะมากเลยอะ เฮ้ยมันเยอะมากเลยเนาะอีกทีไหมเผื่อมีเผื่อไม่ซ้ำเผื่อไม่ซ้ำ น่าซ้ำแล้วมั้ง <laughs> เราก็ฟังญี่ปุ่นไม่ออกอะเนาะไมค์เนาะ อ่ะโอเค ถึงคราวที่ต้องแปลงร่างเป็นมาสเตอร์คิบะแล้วนะครับ มือครูดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบว่าอะไรอ่ะเห็นมือง่ายๆ นี่ง่ายๆเลยนะ ง่ายๆเลยดูดูมือเป็นอย่างนี้นะ นะ ไม่ติดอ่ะ อย่าบอกแล้วต้องต้องแงนิ้วอีกเหรอ นั่นไงว่าแล้ว แปลงร่าง นี่เหมาะสมกับ อ่าสิ่งที่อยากได้มานานนี่แปลงร่างเป็นคิบะแล้วนะครับทีนี้เราก็จะลองตัวที่เป็น Wake Up ก่อนเอาอันนี้ก่อนนะ ปึ๊บ นี่คืออ่านกหวีด Wake Up อ่าใช้สำหรับตอนที่จะใช้ท่าไม้ตายไรเดอร์คิกนะครับจัดไป เสียงสั้นขนาดนี้ถ้าจะเล่นกันสั้นแน่เลยอะพวกเราว่าปะ
ใช่เลยครับ ต่อได้เลยครับครูกาย
อ่ะต่อเลยต่อเลยได้ อันต่อไปนะครับก็จะเป็น Castle Doron อ่าปราสาทนะครับปราสาทมังกร จัดไป <laughs> เมื่อยซะแล้วอ่า เป็นแค่เสียงร้องเนาะ ก็สั้นๆดีอ่ะเอาออก และอันนี้แหละที่เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร อ่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเนาะแต่เหมือนเป็นเหมือนอ่ารถของคิบะ ที่แบบว่าเป็นรถคันใหญ่ๆอ่ะ อ่าใครรู้ชื่อนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับตามสูตร <laughs> ต่อไปนะครับเราก็จะมาลองเล่นอ่าร่างทั้งสามร่างของคิบะนะครับเริ่มจาก การุรุ เจ้าหมาป่าอ่าหมาป่าสีน้ำเงินนะครับ จัดไป อ่า เป็นการเรียกดาบการูรุเซเบอร์นะครับ และเปลี่ยนร่างเป็นการูรุฟอร์ม อ่า ต่อไปเป็นบรัชเชอร์ อ่า จริงๆแล้ว อ่า เขาบอกว่าอะไรนะ ในร่างเด็กของเขาอะ แต่ความเป็นจริงอะเขาอายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะ แต่ว่ายังเป็นเด็กอยู่ จัดไป อ่า เรียกอาวุธ Brusher Magnum นะครับ อาวุธพลังน้ำ อ่า แล้วเปลี่ยนร่างเป็น Brusher Form และสุดท้ายนะครับ ด็อกก้า ร่างค้อนทรงพลัง จัดไป อ่า เรียกอาวุธ Docker Hammer นะครับ เพื่อเปลี่ยนร่างเป็น Docker Form อ่า ร่างสีม่วงทรงพลัง แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ ถ้าเราเรียกสามอันมาพร้อมๆกันเนี่ย ก็จะกลายเป็นร่างโดกาบาคีฟอร์ม อ่า เขาจะมีอะไรนะ ขวา ขวาเป็นบัชเชอร์ ซ้ายเป็นการูรุ และก็ตรงกลางเป็นด็อกกา อ่า แต่ว่าฟังก์ชันนี้ก็คงจะไม่น่าจะมีมั้ง <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Dx Kamen Rider Kiva นะครับ เข็มขัดคิบะเร็วมากเลย เสียงมันสั้นนะไมค์ว่าปะ
น่าจะมีลูกเล่นที่สั้นที่สุดเท่าที่เราเคยเล่นกันมาแล้วมั้งครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่จริงอ่ะ อันนี้ไม่จริง สู้ไฟได้ปะล่ะ อ่า ไฟงานกล่อง สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ คือเล่นได้แค่อะไรนะ ปืน แปลงร่าง ไม้ตาย สามอย่าง แต่ว่าอันเนี้ยเรามีฟังก์ชันเยอะกว่า แต่ว่าฟังก์ชันเหล่านี้เสียงมันสั้นกว่าแค่นั้นเอง เออเนาะ ก็ ก็ดูสนุกดีเนาะ แต่งตัวเป็นฮาโลวีนเลยเนี่ย อืม น่ารักจังเลย นี่คือแบบว่า โฆษณาได้ไหมอ่ะ น้องสมายไป สั่งตัดชุดที่ไหนครับ
สามารถสั่งตัดชุดได้ที่ เฟสบุ๊ค คุณสมหมายชุดลูกเทพนะครับ
อ่า น้องสมายพูดถูกต้องเลยนะครับ ถ้าอยากให้น้องตุ๊กตาของทุกๆคนนะครับ มีชุดที่น่ารัก เหมาะกับธีมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีน คริสต์มาส หรือว่าชุด อ่า แฟนซีนะคะ ชุดไทยด้วย ชุดไทยก็น่ารัก สามารถนะครับ สั่งตัดได้ทาง เฟซบุ๊ก คุณสมหมายชุดลูกเทพนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมอะไรนะครับ พ่อหนุ่มฮาโลวีน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
โอเค อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ว่าแต่ครูกายครับ
หืมว่าไงครับสมาย
วันนี้ครูกายใส่เสื้อตัวอะไรมาครับเนี่ย สมายอยากเห็นจังเลย
อ้าวอยากดูเสื้อผ้าครูกายเหรอ เอาเต็มๆเลยไหม
จัดไปเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราขอเอาเข็มขัดตัวนี้ก่อนนะ แท้แน่ <laughs> นี่ ครูกายใส่ชุดหมูเด้ง ทุกคนเห็นไหม นี่ <laughs> อ่า หลายคนอาจจะสงสัยเนาะ ค้างคาวกับหมูเด้ง มันเหมือนกันตรงไหน ใช่ไหม
ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหมูเด้งเนี่ยชอบสวบพี่เลี้ยง ส่วนค้างคาวของครูกายเนี่ยต้องกัดมือก่อนถึงจะแปลงร่างได้ครับ
เหรอ อ่าเหมือนก็เหมือนเหมือนก็เหมือนสมัยเขาคิดได้เนาะ หมูเด้งอ่าเมื่อก่อนเขาจะชอบแบบว่าสวบขาพี่เลี้ยง เออใช่ใช่ส่วนอันเนี้ยเหรออันนี้ใช่ไหม เจอ ต้องสวบ มือคนใช้ก่อนจะแปลงร่างเออจริงใช่ใช่ จริงด้วยโอเคขอบคุณสำหรับไอเดียนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคืนนี้ก็ดึกมากแล้วเนาะเป็นอีกคืนหนึ่งนะครับที่เรามาถ่ายทำกันในช่วงค่ำคืนนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนก่อนนะอันนี้คือแบบว่าจะใส่ชุดฮาโลวีนนอนไม่ได้ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย